สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับดวงรายเดือนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ เป็นดวงรายเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ก่อนอื่นนะคะ ชี้แจงก่อนเลยว่าคลิปนี้เป็นการทำนายแบบวงกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับปิ๊งด้วยง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูดวงกันเลย วันนี้ไพ่น่ารักไหมคะ วันนี้ใช้ไพ่ชุดบอสซ่านะคะ จะเป็นแนวแบบละมุนละมุนเล็กๆนะคะ เบาๆนะ แต่ว่าการทำนายยังคงแม่นยำเหมือนเดิมนะ โอเค มาเรามาดูกันก่อนเลย สำหรับหน้าไพ่ทั้งหมด 12 ใบนะคะ ที่ปิ๊งจะเลือกให้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขออนุญาตนะ อันนี้ใบเสริม ใบที่ 12 ต้องอยู่ตรงนี้ โอเค เรามาดูกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไหนดูซิ คนวันพฤหัส ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศนะคะ เรามาดูกันตั้งแต่ในเรื่องของตัวตนกันเลย คนวันพฤหัสปกติก็เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์หรือว่าฤาษีอยู่แล้ว ในเดือนนี้ค่ะ ยิ่งจะรู้สึกอยากจะอยู่คนเดียวเลยค่ะ รู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกินนะ ขึ้นมานะคะ ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของความเครียดความกดดัน แต่ว่าลักษณะความเครียดความกดดันของคุณเนี่ย คุณจะพยายามที่จะเหมือนกับ ไม่บอกไม่เปิดเผยกับคนอื่นนะ จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราจัดการได้เราทำได้ แล้วก็เวลาตอนที่คุณเครียดหรือว่าคุณรู้สึกกดดัน หรือคุณมีความรู้สึกว่าคุณกำลังแบกรับความกดดันแรงกดดันอะไรบางอย่าง ยิ่งจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่า อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะนิ่งๆ อยากจะอยู่แบบ safe zone ของฉันไม่อยากข้องเกี่ยวอะไรกับใครนะคะคือจะมีความสุขกับการที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่าการที่จะไปเจอผู้คนนะคะเพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของเกี่ยวกับเพื่อนตำแหน่งสหชะเองเนี่ยคุณแทบจะไม่ได้ไปเจอใครเลยเหมือนกันนะคะเกณฑ์การเดินทางเนี่ยจะเป็นการเดินทางที่ เป็นลักษณะของการเดินทางที่จำเป็นเท่านั้นคุณถึงจะยอมออกไปนะคะตำแหน่งเกี่ยวกับเพื่อนขึ้นมานะฉันมีความสุขถ้าเกิดใครอยากจะมาต้องมาหาฉันคุณจะไม่ค่อยเดินทางออกไปไหนเท่าไหร่จะมีในเรื่องของการที่จะอยู่ติดบ้านอยู่ติดที่พักอยู่ติดที่ที่เราอยู่นะคะแล้วก็แค่ดูหนังฟังเพลงหรือว่าปลูกต้นไม้ทำอะไรเรื่อยเปื่อยคุณก็มีความรู้สึกว่าโอเคได้แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่มีความคิด ที่อยากจะติดต่อคุณในช่วงนี้อาจจะต้องติดต่อผ่าน LINE ผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆแต่ถ้าเกิดหวังว่าอยากจะมาเจอคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของงานนะคะตำแหน่งในเรื่องของงานเนี่ยขึ้นมานะคะกัมมะงานหลักของคุณเนี่ยสามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆแต่ทีนี้ไอ้คำว่าทำได้เรื่อยๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามันไม่สิ้นสุดสักทีค่ะอย่างเช่นงานบางอย่างที่คุณตั้งใจคุณทำอยู่แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะจบมันน่าจะเคลียร์ละกลับกลายเป็นว่าอาจจะต้องมีการแก้ไขมีการทำซ้ำหรือบางทีงานตรงนี้จบไปละหัวหน้าคุณหรือคนที่เขามีอำนาจมากกว่าคุณเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาให้งานคุณเพิ่มอ่ะ คุณก็มีความรู้สึกว่าฉันทำไปได้ตามหน้าที่แหละแต่หันไปมองปลายทางเฮ้ยเมื่อไหร่งานมันจะสิ้นสุดสักทีมันก็ยังไม่สิ้นสุดค่ะนะแต่อย่าเพิ่งท้อนะคะถึงแม้ตำแหน่งงานจะขึ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะแต่ว่าคุณก็คือยังคงอยู่ได้นะคะอย่าคาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยอย่าคาดหวังว่าจะมีผู้ใหญ่เข้ามาคอย support หรือว่าบางทีคุณอยากจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพราะว่ามันกลายเป็นว่ามันเป็นวัฏจักรอะสิ่งที่ต้องเกิดอะไรที่มันเป็นไปหรือว่าในเรื่องของลักษณะขององค์กรเป็นแบบนั้นคุณก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะคะอยู่ตามสภาพปรับตามแบบสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเรารับได้แล้วเราโอเคอะไรที่หลีกเลี่ยงได้หรือว่าอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่า ไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็คือให้เหมือนกับว่าไปรักษาตัวเองโดยการอยู่คนเดียวเงียบๆแล้วคุณจะมีพลังนะคะพลังใจในเรื่องของความเข้มแข็งมากขึ้นส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะขึ้นมานะในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวเนี่ยในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ครั้งนี้หมายถึงอะไรคะหมายถึงในเรื่องของตัวธุรกิจที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นการเหมือนกับพลิกโฉมเหมือนอารมณ์แบบ rebrand นะบางคนอาจจะแบบอุ๊ยขายของอันนี้มานานหรือจัดหน้าร้านแบบนี้มานานคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจการทำอะไรนะที่เป็นการส่งผลดีนะการทำครั้งนี้นะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเห็นด้วยบางคนอาจจะรู้สึกไม่เห็นด้วยแต่เอาเป็นว่าให้เชื่อตัวเองแล้วกันว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้เกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจจะทำให้ธุรกิจเนี่ยรุ่งเรืองมากขึ้นปังมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ และก็ต่อมานะคะในเรื่องของการหางาน สำหรับในเรื่องของการที่จะมองหางานใหม่เนี่ยงานจะมีเข้ามาไหมจริงๆอะงานมีเข้ามาแต่ข้อแม้ของคุณเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะไปสัมภาษณ์งานน่ะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องการมากที่สุดก็คือจะเป็นงานใกล้บ้านงานที่เดินทางสบายๆฉะนั้นจะได้ไหมจะได้แน่นอนแต่ว่าการหางานครั้งนี้คุณจะต้องหาเองบางคนคาดหวังว่าเอ๊ะจะมี connection หรือเปล่าจะมีใครแนะนำมีเพื่อนฝูงแนะนำหรือเปล่าไม่มีนะคะถ้าเกิดคุณอยากได้งานที่ถูกใจแล้วก็ใกล้ที่ที่อยู่ที่พักของคุณคุณจะต้องหาเองเท่านั้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะการเงินยังคงที่จะหมุนไปได้ ขึ้นมานะจะมีคน support ช่วยเหลือนะคะแต่ในระหว่างเดียวกันสำหรับใครที่มีเงินอยู่ในระดับหนึ่งแล้วอาจจะต้องระวังคนใกล้ตัวคุณอาจจะมีในเรื่องของการที่คุณอาจจะต้อง support ช่วยเหลือเขาแต่ว่าการช่วยเหลือครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือที่สมเหตุสมผลนะเพราะว่าขึ้นมาว่ามันเหมือนกับว่าคนที่คุณช่วยคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยผูกพันหรือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดเคยดีกับคุณมาก่อนนะคะหรือเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะช่วยเหลือเขาอะนะคะฉะนั้นมันเลยเป็นลักษณะของการที่การช่วยครั้งนี้ไม่ได้เป็นการที่แบบจะมาหลอกเงินคุณแล้วก็รวมถึงนะคะถึงแม้คุณจะช่วยเขาไปการเงินคุณยังคงอยู่ได้ไหมยังคงอยู่ได้นะคะยังคงอยู่ได้แบบชิลๆสบายๆนะคะเท่านั้นเองทีนี้พอมาพูดถึง เรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของคนใกล้ชิดละเราจะมาดูในเรื่องของอีกตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งปุตตะนะคะจะหมายถึงคนที่อายุน้อยมากกว่านะคะในเรื่องของบริวารต่างๆในช่วงนี้เนี่ยก็คือมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอาจจะเก็บตัวจริงๆอะทำให้คนรอบข้างอะเข้าไม่ถึงคุณแปลว่าอะไรคะคนที่เป็นลูกน้องหรือว่าคนที่เคยอาจจะเหมือนกับมาขอความช่วยเหลือพึ่งพิงจากคุณเนี่ยในเดือนนี้เขาจะไม่ค่อยมาสุงสิงกับคุณเท่าไหร่นอกจากการที่ว่าคุณจะเปิดใจคุณจะช่วยเขาเขาถึงยอมที่จะเหมือนกับกล้าที่จะเดินเข้ามาหาคุณนะคะในส่วนเรื่องของที่อยู่อาศัยดีมากนะคะถ้าเกิดบอกพูดถึงในเรื่องของพลังงานที่บ้านหรือว่าในเรื่องของที่อยู่ที่คุณอยู่เนี่ยขึ้นมานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหรือว่าเจ้าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเมตตาคุณมากๆเลยนะคะในระหว่างเดียวกันเนี่ยในเรื่องของที่บ้านถ้าเกิดเป็นไปได้ในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเหมือนกับเสริมดวงปรับพลังงานให้เน้นไปในเรื่องของการปลูกต้นไม้อาจจะเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศต้นไม้เล็กๆก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นต้นไม้ปลอมเนี่ยในหลักของฮวงจุ้ยอ่ะมันจะไม่ได้พลังงานค่ะอย่างที่เราต้องการฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เหมือนกับอยากจะเสริมดวงให้ฟีลความรู้สึกดีนะคะให้เน้นไปในเรื่องของการปลูกต้นไม้จริงๆนะคะก็จะมาเสริมเรานี่แหละนะคะแล้วก็ ในเรื่องของความรักนะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะขึ้นมานะความสัมพันธ์เนี่ยนะคะตำแหน่งแบบนี้ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นแบบนี้สำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนก็อยู่กันแบบ feel เพื่อนมันไม่ได้เป็น feel แฟนละแต่เรายังมีความรู้สึกอุ่นใจเรายังมีความรู้สึกว่า สามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องไหมยังเป็นแบบนั้นค่ะนะคะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการที่สนใจในเรื่องอื่นๆหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของกิจกรรมบางอย่างนะคะแต่ความรักก็คือยังคงอยู่ได้นะคะเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทีนี้เรามาพูดถึงคนโสดกันบ้าง คนโสดจะเป็นยังไงนะ คนโสดนะคนโสดขึ้นมาคุณอาจจะเพิ่งตัดใจจากใครสักคนหนึ่งไปอะนะคะคุณอาจจะมีในเรื่องของการแอบชอบหรือรู้สึกดีกับใครแล้วคุณมีความรู้สึกว่า ไอ้ความรู้สึกที่มันแอบชอบหรือแอบเฝ้ามองใครสักคนเนี่ยคุณทิ้งไปละรวมถึงในเรื่องของการที่คาดหวังว่าจะมีชีวิตคู่เมื่อก่อนเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มองในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของชีวิตคู่ว่าอยากจะอยู่กันไปแบบนานๆเลยแต่ว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าไม่เอาละกันพยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของชีวิตดีกว่าเพราะว่าเป้าหมายในชีวิตหรือว่า สิ่งที่คุณคาดหวังตั้งใจเนี่ยคุณแบบเหมือนกับพยายามที่จะให้มันเห็นภาพมากขึ้นเช่นบางคนอาจจะแบบอยากมีเงินเก็บอยากจะมีอะไรที่เป็นของตัวเองเพิ่มมากขึ้นโดยการตัดเรื่องนี้ออกไปก็ถือว่าดีนะฉะนั้นก็เป็นการโสดที่แบบ มีความสุขแล้วก็รู้สึกแฮปปี้นะคะกับการที่อยู่กับตัวเองตรงนี้นะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งอรินะคะทีนี้ในเรื่องของอริเนี่ยจะมีใครเข้ามาหรือว่าจะมีใครคิดร้ายไหมให้ระวังค่ะผู้หญิงที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณลักษณะผมยาวคนนี้จะเป็นคนที่เอาปัญหามาให้คุณตลอดนะคะเป็นแบบไหนคะอาจจะเป็นลักษณะของการที่ทำให้คุณลำบากอะนะคุณก็ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายข้องเกี่ยวอะไรกับใครแต่มันจะไปตกอะลักษณะก็คือประมาณนี้จะเป็นผู้หญิงในที่ทำงาน ที่คุณแบบได้เจอเขาบ่อยหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับงานคนนี้จะสร้างปัญหาให้กับคุณเรื่อยๆหรือบางทีอาจจะเอาปัญหามาบ่นนั่นบ่นนี่ซึ่งตัวคุณเองก็ไม่อยากรับฟังแต่มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะส่วนสุขภาพค่ะในเดือนนี้นะคนวันพฤหัสเองสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทีนี้มันจะไม่ได้เป็นการเฉพาะเจาะจงในเรื่องของโรคใดโรคหนึ่งแต่มันจะเป็นลักษณะของการที่เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวเจ็บตรงนั้นเดี๋ยวเป็นตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะปวดขาบ้างปวดไหล่บ้างปวดหัวนิดนึงตัวลุมๆเหมือนจะเป็นไข้นะคะจุกจิกแบบนี้เรื่อยเปื่อยแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงนะคะส่วนในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุต้องระวังไหมให้ระวังนะคะแต่ว่าอุบัติเหตุมันขึ้นมาว่าของเก่า ของอะไรที่มันอยู่มานานเนี่ยมีโอกาสที่จะชำรุดหรือบางทีคุณอาจจะหลงลืมไปแบบไม่ได้ซ่อมแซมมันแล้วมันเหมือนกับเป็นมากกว่าเดิมนะคะนี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยแต่ก็สามารถที่จะซ่อมแซมแล้วก็แก้ไขได้ง่ายๆไม่ได้เสียเงินอะไรเยอะแยะนะคะ และต่อมานะคะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของตำแหน่งสุภะเนี่ยผู้ใหญ่นะคะมองไปในเรื่องของผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่จะช่วยคุณไหม จริงๆแล้วถ้าเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณเดือดร้อนคุณจะเดินเข้าไปหาจะไปขอความช่วยเหลือคือเขาช่วยแต่ก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากมายให้แก้ไขตัวเองดีกว่าแต่ถ้าเกิดเรามองไปในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปกราบไหว้ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะชัดแบบนี้แปลว่าอะไรคะหนีไม่พ้นในเรื่องของการกราบไหว้พญานาคแน่นอนอันนี้ขึ้นมาชัดจริงๆเลยถ้าเกิดใครมีความคิดมีในเรื่องของการวางแผนเอาไว้ไปเลยค่ะนะคะเดินทางไกลเป็นการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้จะส่งผลดีนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งลาภะค่ะ เอาจริงๆคนวันพฤหัสไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้เนี่ยในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การที่จะได้รับในเรื่องของลาภลอยโชคลาภเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะแต่อะไม่เป็นไรแล้วกันทุกอย่างนะคะเราต้องมีในเรื่องของการลุ้นอยู่แล้วนะคะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วเดี๋ยวนะคะปิ๊งจะให้ในเรื่องของเลขนำโชคไว้ให้ดีกว่าแล้วก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะ มา ให้ไปทั้งหมด3เลขนะคะเรามาดูกัน 5 2 9 4 6 3 นะคะตามนี้เลยแล้วก็สื่อนำโชคของคุณจะเป็นเด็กผู้ชายนะคะทีนี้เสริมเพิ่มเติมสุดท้ายแล้วจะเป็นในเรื่องของการ ทำบุญเสริมนะคะการทำบุญเสริมให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับสัตว์อันนี้จะส่งผลดีหมดเลยนะคะ ในเรื่องของการใช้การบริจาคเงินบางคนไม่สะดวกเนาะก็คือให้ใช้ในเรื่องของกำลังของดาวเกตละกันคุณจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้เลขลงท้ายเป็นเลข9นะคะก็ตามนี้เลยจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายของคนวันพฤหัสนะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งด้วยง่ายๆกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ